สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับก็ร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ประจำสัปดาห์เนาะครับเนาะอ่าสำหรับรถที่พอขายได้นะครับ แล้วก็ที่ขายไปแล้วนะครับเนาะ ก็เริ่มที่กันแรกเลยนะครับกันนี่เลย แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับคันนี้ปีหกสี่นะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเลยสีเดิมทั้งคันเลยครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับท่อนคลัตช์ยังบ่เคยตัดเตี่ยสีห้องโดยสารทุกจุดสีเดิมหมดนะครับอ่า คันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ประมาณหนึ่ง หนึ่งพันชั่วโมงนะครับอ่ารถ หนึ่งพัน ชั่วโมงเครื่องที่สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องก็ยังแน่นๆอยู่นะครับระบบไฮดรอลิกอ่าระบบต่างๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมเช็คแล้วนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้อ่าก็เหมาะกับงานนากะนะครับงานรับจ้าง นะครับ งานไร่เป็นงานของตัวเองนะครับก็ตอบโจทย์นะครับ อ่าคันนี้ ปีหกสี่นะครับผม อุปกรณ์ใบดันผานพรวนช้างนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท้ายสวยงามนะครับมากเดิมนะครับล้อนี่ล้อกับสีเดิมอยู่ครับนี่อ่าครับ อ่า ตัวเครื่องยนต์ก็มากครบหมดนะครับนี่ครับนี่ คันนี้นี่นางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับผ่อนหน้าสีเดิมนะครับมากเมิกเหมือนผมเช็คคือความใจละนะครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าอุปกรณ์สองชิ้นใบดันกับผานพรวนช้างนะครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี คันต่อมานะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้เป็นตัว ดี ที นะครับคันนี้อ่าปีหกหนึ่งนะครับคันนี้ติดมัดจำลูก้าลำปางแล้วนะครับ เอฟ ซี ลำปางเป็นจะก็กับผาน C บุกเบิกของ แอล ซี เอส นะครับเข้ากันได้ดี เหมาะเจาะขนาดนะครับนี่ครับใส่กับบุกเบิก แอล ซี เอส นะครับน้ำหนักดีนะครับราคาย่อมเยานะครับรถกับปรับสภาพพร้อมใช้งานครับเช็คความใจนะครับพร้อมส่งลูกค้าละนี่ครับรถสวยๆงามๆนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ อ่าเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ ว่าจะเป็นงานไหลเนาะครับหน่องานรับจ้างสบายๆนะครับคันถัดไปนะครับเข้าใหม่เหมือนกันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับนะคันนี้ปีหกหนึ่งนะครับอ่าคันนี้ปีหกหนึ่งเหมือนกันเปลี่ยนใบมีดน้ำมาใหม่นะครับยางก็โอเคยางหน้าพอใจได้ประมาณเจ็ดสิบยางหลังหกสิบห้านะครับ อ่าคันนี้สภาพโดยรวมนะครับปรับสภาพพร้อมใช้งานละอ่าเปลี่ยนมันเครื่องกรองอย่างเรียบร้อยนะครับคันนี้ชั่วโมงทำงานประมาณอ่า สองพัน ชั่วโมงนะครับ สองพัน ชั่วโมงนะครับ สองพัน ชั่วโมงอันนี้เช็คความใจนะครับอ่าโอ้ครัวแบตถ้าจะหลวมเนี่ยเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้นะครับการรถเช็คความใจงานนะครับชุดท้ายอย่างก็เช็คความใจงานมาหมดละนะครับ ก็จะเป็นงานนาการลงนาลงนาแห้งกึ่งหับจางลงงานไหลนะครับ แอล ห้าสิบ ก็ เหลือๆนะครับมากครบนะครับมากเครื่องอย่างก็ครบหมดนะนี่เช็คความใจนะครับรถปีหกหนึ่งอุปกรณ์ใบดันกับผ่านพลวนนะครับคันนี้สี่แสนอ่าสองหมื่นเก้าพันบาทสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทส่วนคันนี้นะครับปีห้าเก้า ใบดันกับอุปกรณ์ท้ายนะครับผ่านพวนปีห้าเก้านะครับเนาะก็นี่ห้าศูนย์หนึ่งแปดเป็นตัว ดี ที เหมือนกันสี่แสนสี่หมื่นบาทนะครับสี่แสนสี่หมื่นบาท ก็มาต่อรองเอาได้นะครับอ่าเช็คพร้อมใช้งานแล้วนะครับนี่ อ่า สวยๆนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปีห้าเก้า อ่า สี่แสนสี่หมื่นบาทนะครับคันถัดไปคันนี้ยังอยู่นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี เป็นคานโค้งหรือว่าเป็นคานบนนะครับคันนี้เครื่องอ่าเครื่องดีนะครับผมถอนคาดยังบ่เคยตัดชั่วโมงทำงานแต่นะครับผมปันเก้าร้อยชั่วโมงนะครับคันนี้ชุดท้ายสีงามเดิมอยู่อุปกรณ์หน้าหลังนะครับใบดันกับผ่านพลวนช่างนะครับเนาะก็ยังอยู่ครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเนาะอ่าเช็คพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ลงนะสบายๆหรือว่าเอาไปทำรุ่นมันได้ครับงานส่วนตัวจบแน่นอนครับคันถัดไป แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ก็นี่เป็นตัว ดี ที ปรับสภาพเช็คพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนยางหน้าไมกูนะครับกันนี่ปีห้าสามนะครับมีอุปกรณ์ใบดันกับผ่านพวนช่างฮื้อนะครับผมอ่าเปลี่ยนผ่านห้าใบนะครับอ่ากันนี่ไม้คานมานะครับ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงเปลี่ยนสามไม้ให้เรียบร้อยแล้วทุกจุดเก็บเช็คพร้อมใจเรียบร้อยแล้วน้ำมันเครื่องกรองเรียบร้อยหมดเนาะครับเนาะพร้อมใช้เช่นกันกันนี่ปรับราคาลดลงพิเศษครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ